สวัสดีจ้า วันนี้จะมาสอนพิมพ์ไทยใน Roblox ซึ่งหาแบบแบบหนึ่งที่คุณชอบ แล้วคุณก็เข้าไป อย่างเช่นแบบนี้เข้าไปเลย จะสอนพิมพ์ไทยใน Roblox นะฮะ รอโหลด นี่มาละ พอเรามาปุ๊บใช่ไหมฮะ กดนี่ นี่กดก่อนเพิ่มเสียงก่อนเดี๋ยวเสียงดังเกิน กดมาตรงนี้นะฮะ กดมาที่คำพูด นี่ต้องมีนี้นะฮะ วิธีหาก็คือ มาหาไอไอในนิ้วนี่ฮะ นี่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 เลยฮะไอไกลๆเนี่ย แล้วก็กด กดกี่อันก็ไม่รู้นะฮะ แล้วก็พิมพ์ไป อะไรก็ได้ สวัสดีอย่างนี้ นี่เห็นไหมมันก็จะพิมพ์ได้นะฮะ พิมพ์อะไรก็ได้นะ แต่ถ้ามันพิมพ์มั่วมันจะไม่เป็นไร อย่างนี้นะ ยกเป็นตัวอย่าง นี่ฮะ จบคลิปเลยแค่นี้แหละ